ฟังไว้เป็นนิทาน เบื้องบนเขาเอาจริง ภัยพิบัติลงโลก แม้พืชและสัตว์ก็กินไม่ได้ ทุกที่เต็มไปด้วยสารพิษ แม้ไส้เดือนยังมีพิษ ตามคำที่หลวงปู่สังวาลย์ท่านเคยเตือนไว้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง น้าหนูเล็กเล่าให้ฟัง สึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คนตายกันมาก ที่ศาลาบ้านยายทิพย์ ที่คลองด่าน เป็นสถานที่สวดมนต์ และแผ่เมตตาให้วิญญาณผีทั้งหลาย ที่ตายสึนามิภูเก็ตภาคใต้ และบริเวณทั่วไป ที่ศาลาได้เชิญมาให้ทานข้าวต้มหมูอร่อย มีกลุ่มคนตายอิสลามก็มีบอกหมูทานไม่ได้ ยายบอกไม่เกี่ยว ตายไปแล้วทานได้อย่ายึดติด มีผีต่างประเทศหลายตนบอกประเทศไทยน่าอยู่ดี จะขออยู่ต่อไป พระที่ศาลาลงมาบอก ประกาศสิทธิ์ประกาศออกมาเลย บอกเมื่อทานอาหารเสร็จแล้ว ให้กลับไปบ้านเมืองของตนเอง ยายทิพย์เคยเล่าให้ฟังว่ามีสถานที่ปฏิบัติธรรมที่อื่นๆ เช่น ที่อำเภอเมืองปากน้ำ เขาได้ทำตะแกรงไวร่อนคนไม่ดีให้ตกลงได้ เป็นการทำเป็นสัญลักษณ์ให้เห็นว่าเบื้องบนเขาเอาจริง แล้วเขาบอกเตือนไว้ให้แล้ว เล่าเรื่องอื่นๆเป็นนิทานหรือนิยายไว้ บันทึกไว้ก่อน นึกอะไรออกไม่ลืม จะมาบันทึกไว้เพิ่ม กันลืม โดยจากการฟังมามาก คิดว่าภัยใหญ่จริงๆ เกิดหลังจากการใช้นิวเคลียร์ลูกใหญ่ๆ ลูกที่สามลงโลก ส่วนลูกที่หนึ่งและสอง ท่านได้ทราบแล้วว่าร้ายแรงอย่างไร ที่ใช้ไปแล้วที่ประเทศญี่ปุ่น และหลังการใช้จริงในลูกที่สาม พวกเราคงมีเวลาให้เราได้หนีแผ่นดินไหวใหญ่ และสึนามิใหญ่ประมาณหนึ่งเดือน เพราะภัยธรรมชาติทุกอย่างที่เรานึกไม่ถึงคงจะมา คนและสัตว์ พืชต้นไม้ในโลกนี้ทั้งหมดจะได้รับพิษจากภัยกัมมันตภาพรังสี เวลานั้นเขาถึงไม่ให้กินสัตว์เป็นอาหาร เพราะเวลานั้นกัมมันตภาพมันคงไม่หลุดลอยไปนอกโลก มันก็ต้องตกลงในโลกนี้แหละ ลงดิน น้ำ ลม ไฟ สัตว์มันเลือกทานพืชหญ้าไม่ได้หรอก ถ้าได้กินเข้าไปมากๆ มันก็ตายได้เลย แต่ถ้าได้รับน้อยก็สะสมในร่างกาย คนก็กินมันก็จะได้รับสารพิษไปด้วย หลวงปู่สังวาลย์ท่านก็บอกไว้แล้ว แม้แต่ไส้เดือนยังมีพิษที่น่ากลัว และอย่าให้มันกัดได้ และงูตะขาบจะไม่มีพิษอันตรายได้อย่างไร หรือบางอย่างอย่าให้มันกัดได้เด็ดขาด ส่วนภัยโพชิป พวกเราโชคดี คิดว่ายังไม่เกิดในยุคเรา ดังที่สองท่านที่มีชื่อ ได้บอกไว้ ตามแนววิทยาศาสตร์ กล่าวไว้ถึงสองท่าน จะบอกเตือนภัยว่าจะเกิดตามหลักวิทยาศาสตร์ แต่ไม่สามารถกำหนดวันเวลาลงไปได้จริง แต่ก็ยังดี ถือว่าทั้งสองท่านนี้มีบุญคุณที่กล้าออกมาบอกเตือนภัยเรื่องอื่นๆ เกี่ยวกับภัยพิบัติธรรมชาติอื่นๆ ให้ทุกคนเตรียมตัวและใจ และเตรียมสถานที่ไว้ด้วย จะปลอดภัยทั้งตัวเองและครอบครัว อยู่กันไม่ต้องลำบากมาก มีของกินของใช้ และทุกคนในโลกนี้จะอยู่รอดปลอดภัยกันมากๆ เพราะการเกิดภัยใหญ่มันคงมีอยู่จริง เผอิญสองท่านนี้ได้กล่าว มันไปตรงกับภัยใหญ่สึนามิใหญ่ ที่พระผู้รู้เมตตาบอกไว้ให้มาพอดี ถ้าวันนั้นคนไม่หนี เจ้ากรรมนายเวรเขาจะถือว่าท้าทายได้ตายกันหมด ส่วนคนรวยไม่เตรียมการไว้ อาจเป็นบ้าได้ เดินแก้ผ้าก็ได้ เพราะมีมากก็จะหวังมาก ทุกข์มากก็ได้ เพราะมันมาแค่คืนเดียว จะทิ้งไว้แต่คราบน้ำตา ไม่เชื่อท่านลองพิจารณาไปก่อนได้เลย ถ้าจริงก็คงเป็นตามเราบอกนะ เรามีเหตุที่ไม่เกิดภัยโพชิป เพราะว่าพ่ออินตาทิพย์ทำช่วยไว้ให้แล้ว ท่านมีศีลดี คงไม่มาโกหกพวกเราหรอก และอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งน่าสนใจ ถ้าเกิดภัยโพชิปในยุคเราจริง น้ำทะเลคงจะต้องไหลไปถึงขั้วโลกเหนือ แต่นี่หลวงปู่สังวาลบอกไว้ ว่าไปแค่จังหวัดนครสวรรค์และตีนเขา แต่น่าสงสารคนชาวต่างชาติที่ไม่รู้ไม่หนีมาเข้าไทยเพื่อความปลอดภัย เพราะไม่มีใครบอกใครเตือนได้ว่าประเทศของท่านก็โดนเหมือนกัน แต่ไม่มีใครบอกไว้ว่าน้ำทะเลจะพัดไปทำลายได้ถึงไหน ถ้าได้รู้จะหนีไปให้พ้น จะได้ปลอดภัย เพราะต่างประเทศก็โดนสึนามิเหมือนกัน แต่ไม่ทราบว่าน้ำทะเลจะไหลไปถึงไหน มันไหลไปไหน มันทำลายได้ถึงตรงนั้น ไม่ต้องหนีหรอก ที่ไหนที่ไหนก็เลวร้ายพอกัน เพราะใกล้สิ้นสุดยุคแล้ว คนจะรอดได้ต้องแกร่งกล้าสุดๆ ทั้งร่างกายและจิตใจ ไปจนถึงโครงสร้างของดวงชะตา ทักษะสติปัญญาบุญบารมี จังหวัดมุกดาหารจัดอยู่ในโซนปลอดภัยอยู่ระดับหนึ่ง โดยเฉพาะคนอยู่ใกล้เขตพระโพธิสัตว์ กับเขตพระอริยเจ้า สงครามโรคร้าย ภัยพิบัติ มันจะลากยาวจนถึงปี เจ็ดสาม ปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งการนัดเปิดสนามมหกรรมล้างโลก หกบวกหก เท่ากับ สิบสอง คือกำลังแห่งราหู ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่น ส่วนปี หกเจ็ด รวมกันได้ สิบสาม พลังแห่งการวิวาทะแตกหัก ส่วนปี หกแปด คลาวคู่ โจราระวังภัย ใครมีลูกสาวต้องเอาขมิ้นทาหน้า โกนผมทิ้ง ถ้าจำไม่ผิดตามที่หลวงปู่หงบอก เชื่อว่ามันจะต้องเกิด น้ำท่วมหรือคลื่นยักษ์โถมเข้าหาฝั่ง และเมืองที่อยู่ติดทะเลจะตายเป็นเบือ สาเหตุก็เพราะมนุษย์เราทำให้มันเกิดสามประการ ประการที่หนึ่ง คือมนุษย์ดูดน้ำมันดิบมาใช้อย่างสนุกสนาน จนโลกเราเกิดโพรงใหญ่ จนกำลังน้ำหนักของแผ่นดินมันก็จะทรุดลง ถ้าทรุดในทะเลก็เกิดคลื่นยักษ์ ประการที่สอง มนุษย์จะทำสงครามโดยใช้นิวเคลียร์ ทำลายล้างกัน โดยยิงลงในทะเลก็จะเกิดคลื่นยักษ์อีกเช่นกัน ประการที่สาม มนุษย์เรากักเขื่อนทำให้โลกหมุนไม่คล่อง หรือดีไม่ดีโลกจะพลิกขั้ว ก็อาจจะเกิดคลื่นยักษ์อีกเหมือนกัน และแถมประการที่สี่ อุกกาบาตจะพุ่งชนโลก ก็จะเกิดคลื่นยักษ์อีกเหมือนกัน แต่เราก็ไม่ต้องกลัวจนเกินไป โลกเราจะไม่ดับไม่สูญโดยเด็ดขาด เพราะพระพุทธองค์ทรงทำนายคำสอนหรือศาสนาของพระองค์จะตั้งอยู่บนโลกนี้ ห้าพัน ปี เวลานี้เพิ่งได้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีเท่านั้น ถ้าใครกลัวก็หาพระคาถามาสวด เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ สุดท้ายนี้ก็ขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวการรวบรวมคำทำนายนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง หรือฟังเป็นเรื่องเล่าเป็นนิทานไปก็ได้ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ